สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เป็นเรื่องเสรีพิศุทธ์ฟันธง มีใบสั่งตั้งประยุทธ์ นั่งประธานกตร กตช.เหมือนเดิม เสรีพิศุทธ์แฉ มีใบสั่งส่งตรงตั้งประยุทธ์ เป็นประธานกตร กตช.เหมือนเดิม ซัดนึกว่าตัวเองเป็นเทวดาเก่งอยู่คนเดียว ถล่มยับ สสโดดประชุม กมธ.เปลืองภาษี แนะประยุทธ์ กระจายอำนาจ ปลดล็อกวิ่งเต้นตำแหน่งที่รัฐสภา พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวส หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ให้สัมภาษณ์ประเด็น ร่างพรบตำรวจแห่งชาติ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เสนอให้ปรับโครงสร้าง คณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ หรือกตช.และคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ หรือกตร.โดยต้องการให้ตัดฝ่ายบริหารคือ นายกรัฐมนตรีที่ทำหน้าที่เป็นประธานออกไป และให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำหน้าที่แทนนั้น พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าก่อนหน้านี้คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติมีมติให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจกตร.แต่มีใบสั่งว่าประธานกตร.ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิมและคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติกตช.ยังต้องมีอยู่โดยให้นายกเป็นประธานแล้วจะแก้ไขปัญหาให้ตำรวจดูแลประชาชนได้อย่างไร พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ระบุว่าเห็นด้วยที่จะตัดอำนาจนายกรัฐมนตรีในการเป็นประธานกรรมการต่างๆของตำรวจโดยยกตัวอย่างการทำหน้าที่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่รวบอำนาจเป็นประธานกรรมการหลายชุดแต่ไม่สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ซึ่งคนเรามีหนึ่งสมองสองมือเท่านั้น การรวมอำนาจไว้ที่ตัวเองในการบริหารงานทุกด้าน ไม่ได้เกิดประโยชน์ขึ้นมา จึงอยากให้พลเอกประยุทธ์ให้ความสำคัญกับการกระจายอำนาจด้วย ในส่วนที่ประชาชนอาจมองว่าตำรวจแย่นั้น ส่วนตัวอยากให้พิจารณาคนคุมตำรวจ เพราะหัวเป็นอย่างไร หางก็ตามไปอย่างนั้น ในเมื่อนายกรัฐมนตรีมีอำนาจแต่งตั้งผบตร.และแม้จะมีอำนาจแต่งตั้งบุคลากร แล้วเสนอขึ้นมาตามขั้นตอน ก็ถูกกดหัวอยู่ดี ใครอยากได้ดิบได้ดี มักใหญ่ไฟสูง ก็ไปวิ่งเต้นกับผู้มีอำนาจ ส่วนตำรวจที่ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ก็ไม่มีโอกาสจึงเกิดปัญหาที่ตำรวจดูแลประชาชนไม่ได้ คุมทหารก็คุม คุมข้าราชการทุกกระทรวง ทบวง กรม ยังคุมตำรวจอีก การรวบอำนาจไว้ที่ตัวเองทำให้การบริหารงานในทุกด้านไม่ได้เกิดประโยชน์ขึ้นมาเลย ประชาชนอาจมองว่าข้าราชการตำรวจแย่ ทำไมไม่มองคนคุม หัวเป็นอย่างไร หางก็ตามมาอย่างนั้น อยากให้กมธ.พิจารณาปัญหานี้ อย่าไปเกรงกลัวผู้มีอำนาจ แม้ว่าคนที่นั่งในกมธ.บางส่วนจะเป็นข้าราชการตำรวจ แต่ไม่เคยเป็นผบ.ตร.จึงไม่รู้ปัญหาจริง ซึ่งปัญหาเกิดจากผู้มีอำนาจ รวบอำนาจ ไม่กระจายอำนาจ นึกว่าตัวเองเป็นเทวดาเก่งอยู่คนเดียว ผลงานเจ็ดปีชัดเจนว่าเป็นอย่างไร ประชาชนยอมรับกันหรือไม่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ฝากกมธ.ตำรวจให้แก้ไขปัญหาตำรวจเพื่อให้ตำรวจแก้ไขปัญหาประชาชน หากคิดไม่ออกทำอะไรไม่ถูกให้เชิญตนไปแนะนำหรือไปชี้แจง แต่ถ้าต้องไปชี้แจงจริงๆข้างบนอย่ามายุ่ง ส่วนจะให้ไปนั่งกมธ.ตำรวจนั้นถือว่าไม่เหมาะสม เพราะตนเป็นประธานกมธ.ปปช.อยู่ แม้ข้อบังคับอนุญาตและมีสสหลายคนนั่งในกมธ.หลายคณะนั้นเห็นว่าเป็นเพราะได้เบี้ยประชุมวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งมากกว่ากรรมกรผู้ใช้แรงงานกว่า ห้า เท่า แต่ก็มีบางคนมาเซ็นชื่อแล้วก็ไป บางคนอยู่แบบเกรงใจแค่หนึ่งนาที แล้วก็ออกจากห้องประชุม ทำให้กรรมาธิการคณะองค์ประชุมไม่ครบ ซึ่งน่าจะเข้าข่ายการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หรือทุจริตในหน้าที่หรือไม่ ซึ่งตนจะยื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.เอาผิดทางจริยธรรมและอาญาต่อไป เพราะหากยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการจริยธรรมของสภาผู้แทนราษฎร เชื่อว่าจะไม่คืบหน้า ด้านโฆษกรัฐบาล โต้อย่ากล่าวหาลอยๆ ธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ระบุว่าคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ มีมติให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผบ.ตร.เป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ กตร.แต่กลับมีใบสั่งว่าประธานกตร.ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิม และคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ กตช.ยังต้องมีอยู่ โดยให้นายกเป็นประธาน ว่าหากพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์มีหลักฐานหรือข้อมูลที่ชัดเจนก็ต้องนำมาแสดงด้วย ไม่ใช่นึกจะกล่าวหานายกลอยๆ ก็พูดไปเรื่อย ทั้งนี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เป็นตำรวจ แต่การให้สัมภาษณ์กลับดูถูกเกียรติตำรวจด้วยกันเอง ต้องให้เกียรติผบ.ตร.รวมถึงตำรวจชั้นผู้น้อยด้วย ไม่ควรพูดว่ากรรมาธิการบางส่วนแม้จะเป็นข้าราชการตำรวจ แต่ไม่เคยเป็นผบ.ตร.จึงไม่รู้ปัญหาจริง เพราะฟังแล้วเหมือนกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กำลังจะบอกว่าตัวเองเป็นเทวดาเก่งอยู่คนเดียวใช่หรือไม่ถึงได้รู้ทุกเรื่อง พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ยังไม่ให้เกียรติเพื่อนสสด้วยกันที่ทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการในสภาถึงขนาดเอ่ยปากว่าถ้ากรรมาธิการคิดไม่ออกทำอะไรไม่ถูกให้มาเชิญไปพูดไปแนะนำก็ได้หมายความว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เก่งอยู่คนเดียวรู้ทุกเรื่องใช่หรือไม่ซึ่งถ้าหากพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ไม่ให้เกียรติแม้แต่กับเพื่อนสสด้วยกันเองก็ไม่น่าแปลกใจถ้าหากจะมีใครในกรรมาธิการคณะของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เองเขาจะไม่อยากให้เกียรติท่านบ้างเพราะถ้าเราอยากได้รับเกียรติจากใครก็ต้องรู้จักให้เกียรติกับเขาด้วยธนกรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี และมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ